จังหวัดชัยภูมิ ชาวอำเภอซับใหญ่ในสามตำบลร่วมแต่งจัดขบวนแห่บายศรีไปตามถนนจากหน้าตลาดไปอำเภอซับใหญ่เพื่อร่วมบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลและงานของดีอำเภอซับใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างคึกคัก ที่บริเวณอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิ นายชาญชัย สอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลพร้อมผูกผ้าขาวม้าและคล้องพวงมาลัยกรแก่องค์รูปเหมือนเจ้าพ่อพญาแลของอำเภอซับใหญ่และเป็นประธานเปิดงานของดีอำเภอซับใหญ่โดยมีนายเดช สนอคำนายอำเภอซับใหญ่หัวหน้าส่วนราชการนายก และแต่ละตำบลพ่อค้าแม่ค้าประชาชนในพื้นที่อำเภอซับใหญ่ให้การต้อนรับและร่วมพิธีกว่า หนึ่งพัน คน โดยภายในงานมีขบวนแห่บายศรีที่สวยงามของชาวบ้านแต่ละตำบลของอำเภอซับใหญ่ พร้อมชมการจัดแสดงผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆของชาวบ้านในพื้นที่ชมการประกวด โคสวยงามและสุดท้ายสีสันอยู่ที่การประกวดผัดหมี่และส้มตำลีลาโดยแต่ละตำบลต่างก็เตรียมตัวงัดลีลาออกมาโชว์ไม้เด็กกันอย่างคึกคักสนุกสนาน นายเดชนะคำในอำเภอซับใหญ่ได้กล่าวว่าได้นำหัวหน้าส่วนราชการและวิสาหกิจสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเขตอำเภอซับใหญ่ผู้บริหารสถานศึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนชาวอำเภอซับใหญ่บัตร หนึ่งพัน คนมาร่วมแสดงพลังเพื่อเปิดงานเจ้าพ่อพญาแลและงานของดีอำเภอซับใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในวันนี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจความรักความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวอำเภอซับใหญ่ที่ได้จัดงานขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณและระลึกถึงคุณงามความดีของเจ้าพ่อพญาแล โดยได้พร้อมใจกันถวายช้างและเครื่องสักการะซึ่งเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นตลอดจนจัดให้มีการจำหน่ายสินค้าชุมชนผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นสินค้าโอท็อปพร้อมการประกวดแข่งขันและจัดนิทรรศการของดีของโบราณของส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านภาคประชาชนและพี่น้องประชาชนเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้อำเภอซับใหญ่ได้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกระจายรายได้แก่พี่น้องประชาชน ภายหลังสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ระบาดซึ่งการจัดงานเจ้าพ่อพญาแลและงานของดีอำเภอซับใหญ่ประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานทุกฝ่าย องค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่ง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการ กลุ่มสตรี ตลอดจนพี่น้องประชาชน และภาคเอกชนทุกฝ่าย ที่ได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือในด้านงบประมาณ และเสียสละแรงกาย แรงใจในการจัดงานครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ตามวัตถุประสงค์ทุกประการ News24 วรากรวงศ์นราภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน